เอาละครับผมก็กราบสวัสดีน้องๆทุกๆคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ด้วยนะครับผม แม่ห่างหายไปนานเลยนะครับสำหรับคอนเทนต์แบบว่าได้เวลาฮีโร่ อ่ะเฮ้ย ก็คือแบบว่าคลิปนี้พี่ก็มาเป็นซุปเปอร์แมนนะครับ เห็นน้องๆหลายคนขอมานะครับผมสำหรับ EP ก่อนๆมา ก่อนอื่นเลยเนี่ยพี่จะทำการแบบว่าผูกมิตรกับเหล่าชาวฟรีไฟก่อนนะครับโอ้โหดูท่าเดินดีน้องๆ เอาตรงนะครับพี่รู้สึกว่าซุปเปอร์แมนเนี่ยน่าจะโกงที่สุดในจักรวาลแล้วนะ น้องๆคิดเหมือนพี่ไหมครับผมทางน้องคิดเหมือนพี่ก็ชูกำปั้นขึ้นมานะครับแล้วก็ชกไปที่คนข้างๆได้เลย เอาให้หงายท้องไปเลยอ่ะ แต่ทำไมดูเหมือนว่าชาวฟรีไฟเนี่ยจะไม่เป็นมิตรกับพี่เลยครับน้องๆอันนี้บุรุษแบบว่าน่าเกรงขามที่สุดในปัตตภีนะเนี่ย เอาอุ้ย อ้าวไอ้อดัมเจ้าหรอขอสักทีนึงเฮ้อ ทำอะไรพี่ไม่ได้หรอกครับพอดีว่าพี่เป็นซุปเปอร์มวยอ่ะน้องๆอ้อ ดูดิครับให้ลุมเลยครับ รู้สึกเหมือนกับว่ามีคนเอาไม้จิ้มฟันสะกิดอ่ะ ข้าจะให้พวกเจ้าหยุดการกระทำอันป่าเถื่อนนี้ซะก่อนที่ข้าจะลงมือ อ้าวหยุดยัง ไหนดูซิเช็คความแบบว่าซื่อสัตย์หน่อยหยุดยังครับอดัมตีพี่ดิโอเคไปตาย นี่น้องๆดู โอ้โหพี่แบบว่าแบบเป่าปากทีเดียวอะอดัมกลายเป็นน้ำแข็งอะครับน้องๆช่างซุยเอาไหมล่ะ โอ้โหพลังอะไรวะเนี่ย เฮ้ยบินเลยครับผม เป็นไง โอ้โหได้เวลาฮีโร่คือแบบว่ากระโดดอย่างสูงอะครับน้องๆดู ขนาดพี่วิ่งชนรถนะเนี่ย รถปลิวเป็นขนมเลยน้องๆดูดิ
Nope.
เป็นไง ดูดิ โอ้โหว่าซุปเปอร์แมนมันต้องมีเลเซอร์ดิวะ โอ้ละลายน้ำแข็งได้ด้วย ช่วยตำรวจโคโน่กันอ้าว ตายแล้วเหรอเฮ้ย ทุกคนมันละลายน้ำแข็งได้ว่ะ ละลายน้ำแข็งครับผม เฮ้ยไหวไหม ละลายทีเดี้ยงเลยครับผม พลังซุปเปอร์แมน นี่เป็นไงอ้าว ไอ้อดัมมันไปไหนแล้ววะ โอ้โหฉีดทีเป็นปุ๋ยเลยครับผมแม่ ถ้าน้องยังดูไม่ชัดนะครับน้องๆดูนี่ เห็นปะ หายไปเลยครับผมคือแบบว่าไม่เหลือแม้กระทั่งเศษเสื้อผ้าหรือว่าโครงกระดูกอะ โอ้ my god ยิงรถดูดิ ไม่เหลือครับผมโอ้พระเจ้าพลังเจ้านี่มันสุดยอดจริงๆ เฮ้ยมีรถถังครับผมน้องๆ แม่เป็นรถถังจากหนังสั้นยอดนักซิ่งนะครับผมใครยังไม่ดูก็ไปดูกันได้มา ฉีดเลยครับผมทำอะไรรถถังได้ไหม เฮ้ยไม่เข้าหรอจอดรถถังไม่เข้าครับผมทุกคน โอ้โหตายละเสียชื่อซูเปอร์แมนหมด ไหนลองพลังอันนี้ดิ เอาเป็นทอร์นาโดหรอคืออะไรวะเฮ้ยโอ้โหทุกคน โอ้โหพี่กลายเป็นทอร์นาโดครับผม เฮ้ยพายุขนาดเล็กนี่เป็นไง อุ้ย รถถังกูไปแล้ว เฮ้ยจะหนีไปไหนรถถังรอก่อน บินตามครับผม บินตามไปต่อยไปไง โอ้ต่อยตกน้ำเลยครับผม โอ้โหทุกคน ซูเปอร์แมนมันโกงไปนะเนี่ย เอาตรงนั้นมีเครื่องบินครับผมทุกคน เองคิดเหรอว่าการที่พี่เล่น mod เกรียนๆนะพี่จะไม่ทำอะไรเครื่องบินบินไปต่อยเลยครับผม หุ้ย นี่นะ เป็นไงเครื่องบินก็ต้องบินแบบนี้แหละ <laughs> ขออีกสักรอบนึง ไปไหนแล้ววะ ขอไปไง ต่อยอีกรอบนึง เฮ้ยทำไมเครื่องบินมันไม่จอดสักทีวะน้องๆไปจอดให้มันถูกที่หน่อยครับขับเป็นหรือเปล่าตรงนั้นแหละมงลงไปเลย ตูม เฮ้ย ซูเปอร์แมนมันเป็นตัวดีไม่ใช่เหรอวะทุกคนทำไมพี่เล่นออกมาแล้วมันเหมือนตัวร้ายเลยวะ ต่อย ต่อยทีมีคนล่วงเลยครับผม มาดีครับได้เวลาฮีโร่ทุกคน มันมีพลังแบบ supersonic อะครับน้องๆมาเดี๋ยวเจ้านี้พี่ขอแบบว่าบู๊กับตำรวจหน่อยละกันนะครับ นี่พลังกินปาก มาดิลุงไอ้รถไฟโอ้โหทุกคน ซุปเปอร์แมนหยุดรถไฟได้ ปกติ GTA มันไม่สามารถหยุดรถไฟได้นะครับผม
Okay.
โอ้โหแต่ซุปเปอร์แมนเรานี่ของแท้ว่ะน้องๆเอาพลังอะไรดีทุกคนมา พลังต่อย อุ้ย หูทำอะไรวะ เหมือนดึงหัวใจออกมาเลยว่ะน้องๆโคตรโหดนะครับผม ตอนนี้พี่ติด5ดาวนะครับผมทุกคนก็คือตำรวจเมืองเนี่ยมันจะมีปืนที่แบบว่าเอาไว้ทำลายซูเปอร์แมนนะครับ
Nope.
ปืนพลังเขียวๆอ่ะเขาเรียกว่าแร่อะไรก็ไม่รู้นะพี่ก็จำไม่ได้นะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเราเจอตำรวจยิงอ่ะพี่อาจจะตายได้นะครับผม mod นี่มันไม่ธรรมดาลูกเล่นมันเยอะนะครับ มาดิระเบิดไป จะเล่นกับพี่เหรอไอ้น้อง ไอ้หน่วยสวาท หน่วยสวาทใจลูกซองอีโว ต่อยเลยครับผม ชาร์จพลังต่อย slow motion ครับผมทุกคน โอ้โหโคตรสุด ซูเปอร์แมนมันมีพลัง slow motion ด้วยเหรอวะ เพิ่งรู้นะเนี่ย ชาร์จพลังแล้วก็บินไปต่อยครับผม ไปแล้วนี่เลเซอร์แถมอีกทีนึง โคตรโหดนะครับ มาดิ อย่าเล่นกับพระเจ้าถ้าอยากกินข้าวที่โรงพยาบาลเฮ้ย นั่นไงนั่นไงทุกคนเห็นปะ มันจะมีแสงเขียวๆทุกคนเห็นไหมครับ คือไอ้เจ้าแสงเขียวๆเนี่ยพี่สามารถตายได้นะครับถ้าพี่โดนยิงเยอะๆน้องๆดูดิ นี่เดี๋ยวพี่จะลองโดนยิงให้ดูนะครับเห็นปะ แล้วเลือดพี่จะลดนะครับผมโอ้โห มันคือปืนเอาไว้ฆ่าพี่อะน้องๆไอ้ตำรวจพวกนี้มันฉลาดนะครับ มาดิ เอาพลังทอร์นาโดพลังทอร์นาโดต้องเข้าแล้ว พลังทอร์นาโดเฮ้ย โอ้โหต่อยรัวต่อยรัว ต่อยรัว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  นี่ slow motion ด้วยเป็นไงตามไปต่อยอีก ต่อยรัวไปดีเฮ้ยฮอมาทำไมยิงไปโอ้โคตรสุด มาดิครับ พลังซูเปอร์ทอร์นาโด นี่ เอาเป็นทอร์นาโดแบบหมุนติ้วเดี๋ยวนะครับน่าจะเท่กว่าเฮ้ย นี่เป็นไง หมุนทีปิวอ่ะทุกคน โอ้โห ปิวหมด map อ่ะ เหลือพลังอะไรที่พี่ยังไม่เล่นมาทุกคน พลังเลเซอร์ นี่พี่โดนยิง โอ้โหทุกคนพี่โดนไอ้นี่ว่ะปืนสีเขียวยิงว่ะมันอยู่ไหนวะเมื่อกี้ เนี่ยโดนอีกแล้วเนี่ยหนีก่อนนะผมไม่เอานะตอนนี้เลือดพี่จะหมดละ บินไปเลย เดี๋ยวไปแคมป์บนตึกก่อนนะครับผม จอดจอดจอดลูกพี่โอ้โห ตามพี่ไม่ทันดิใครพวกตำรวจ เดี๋ยวเราจะมาดูพลังเลเซอร์ชัดๆนะครับผมทุกคนเนี่ยเดี๋ยวพี่จะยิงแบบเห็นนะ มันออกมาจากตานะครับผมแล้วมันเป็นแบบลำแสงตรงมากนะครับยิงฮอโดนไหมวะเฮ้ย โดนไหม โอ้โหโดนว่ะทุกคนร่วงเลยครับผมเห็นปะ เป็นไง ลำแสงเลเซอร์อันนี้โคตรโกงอ่ะในหนังมันก็โกงนะ โป้งเอาให้บินชน โอ้โหบินชนปุ๊บปิวเลยครับผม อีกสักรอบนึง อ้าว <laughs> บินเลย บินเลยเฉยต่อยไป ดูดิ มันจะมีตัวอะไรสู้กับซูเปอร์แมนได้วะน้องๆถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์บอกพี่หน่อยนะครับผม
Okay.
ในจักรวาลไม่น่าจะมีใครสู้ได้นะครับมันจะสู้ได้เฉพาะแบบแร่ที่มาจากต่างดาวอะ มาเลย วิ่งชนครับผมวิ่งชนก็พอแล้วเฮ้ยไอ้ตำรวจคนนี้ต้องโดนพี่จับครับผมนี่ ดูดิทุกคน จับแบบว่าเอาเลเซอร์ฉีดใส่ตาครับ ทำไมมันโหดจังวะ โอ้โหดูดิ ฉีดแบบฉีดทะลุแว่นนะครับ โอ้ยพี่โดนยิงอีกแล้ว ไม่ เลือดพี่จะหมดแล้วทุกคนนี่ไงเนี่ยดูปืนมันดิน้องๆปืนนี้ฆ่าพี่ได้นะครับ จับมาฉีดตาให้หมด โคตรดุเลยวะ เราจะสร้างความหายนะให้ได้มากที่สุดนะครับผมนี่ เลเซอร์ฉีดไปเลยครับผม แต่เหมือนเลเซอร์นี้จะแบบว่าไกลตาไปหน่อยนะ <laughs> สงสัยมันลำแสงมันใหญ่เกินนะครับมันก็เลยเป็นอย่างนี้เอ้ยต่อยมัน บินขึ้นไปเลยยาฮู คือแบบใช้เวลาเคลื่อนที่นี่แบบเร็วมากนะครับผมนะ พี่บินแป๊บเดียวก็ทั่วแมปแล้วนะ น้องๆดูดิ มันมีแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรเหมือนคลื่นโซนิกปะต่อยแล้วแบบพุ่งไปอย่างเงี้ย โอ้โหเนี่ยแป๊บเดียวออกนอกทะเลอีกแล้ว บินไปเลยจ้า ยาฮู โคตรเท่นะครับผม โอ้โห โกงจริงๆว่ะตัวเนี้ย ใครที่อยากเล่น mod นี้พี่ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับผมแต่เป็น mod เสียเงินนะ ไป บูกันต่อโอ้โห หมัดเดียวครับผม เฮ้ยเวลาต่อยแล้ว slow โคตรเท่เลยว่ะน้องๆดู ต่อยแล้ว slow ครับผมดูดิ ทุกอย่างมันช่างเคลื่อนไหวอย่างเชื่องช้า เป็นไง <laughs> พลังซุปเปอร์แมนหรือพลังเดอะแฟลชวะเนี่ย เอาไปโอ้โหหมุนจับหมุนครับผมหมุนแล้วขว้าง โอ้ยหมุนแล้วขว้าง เอาดิ แม่ของเล่นเยอะจริงๆมา mod อันนี้นะ อย่ามายุ่งกับผม ตาเลเซอร์ ทำลายทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผม ปาดไป โอ้โหดู ฉีดเลยครับผมแบบ โกงจัดบอกเลยนี่ ฉีดเจ็บใครโดนก็คือตายเลยนะครับผม หมัดธรรมดาก็แรงเหมือนกันหมัดธรรมดาก็แรงเหมือนกันโอ้โหไปอยู่ครับผม slow motion แล้วก็ต่อย เอฟเฟกต์อย่างสวยนะครับ ต่อยไปโอ้ปิว ดูมันปิวอยู่ทุกคน โอ้โห ในจังหวะที่เรา slow เนี่ยเราสามารถวิ่งได้นะครับผมโกงมากเลย จับกดหัวไป ต่อยไปอ๋อ โอเคครับผมทุกคนพี่ว่า mod ซูเปอร์แมนเนี่ยก็น่าจะมีให้เราเล่นประมาณนี้นะครับผมนะ ถ้าน้องชอบคลิปนี้ก็ชูกำปั้นขึ้นมาและชกไปที่ปุ่มไลค์ได้เลยฝากกดแชร์รับชมกันด้วยที่สำคัญฝากกดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะแจ้งจากเพจแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ